สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้ผ่านการฝึกหัดนะครับการคิดแล้วก็พิจารณา จำนวน Isomer ของสารประกอบอินทรีย์นะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจงเขียนสูตรโครงสร้าง ของ Isomer ของสารประกอบที่มีสูตรโมเลกุล ซี สี่ เอช แปด โอ สอง ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับเงื่อนไขข้อแรกครับเขาต้องการให้เราหา Isomer ที่เป็นกรดอินทรีย์นะครับซึ่ง ในสูตรโครงสร้างนะครับ ของกรดอินทรีย์ก็จะต้องมีหมู่ฟังก์ชันนะครับที่เป็น C double bond O O H นะครับแล้วก็ต่อด้วยพวกโซ่ไฮโดรคาร์บอนนะครับซึ่งในสูตรโมเลกุลนี้นะครับก็จะมีออกซิเจนอยู่สองตัวนะครับแล้วก็มีไฮโดรเจนนะครับสำหรับหมู่ฟังก์ชันนะครับแล้วแล้วก็มีคาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากการคิดหา Isomer นะครับจากการนำเอาคาร์บอนมาเรียงเป็นเส้นตรงธรรมดาก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับโดยมีคาร์บอนตัวหนึ่งนะครับเป็น หมู่ฟังก์ชันนะครับและที่เหลือนะครับก็จะเป็น คาร์บอนนะครับที่มีไฮโดรเจนนะครับจับอยู่ นะครับเป็นลำดับดังนี้ นะครับอ่ะก็จะได้แล้วนะครับ Isomer ที่หนึ่งครับ ต่อไปครับเราก็ลองนำเอาโครงสร้างนะครับของ คาร์บอนนะครับมาต่อนะครับกับ โครงสร้างของ คาร์บอนโซ่หลักนะครับก็คือมีการเพิ่มกิ่งก้านเข้าไปนั่นเองนะครับก็จะได้เป็น ซี สาม ซี นะครับซึ่ง C ตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นหมู่ฟังก์ชัน แล้วก็มี C ตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ ถูกคาร์บอนนะครับเกาะอยู่นะครับแล้วก็จะได้ โครงสร้างแบบนี้นะครับ โอเคกรดอินทรีย์นะครับประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เราก็คงจะต้องพิจารณานะครับว่าเอ๊ะยังมีวิธีการอื่นๆอีกไหมนะครับที่จะให้ได้ Isomer นะครับปรากฏว่า ก็เพียงพอแค่นี้นะครับสำหรับ Isomer ของพวกกรดอินทรีย์ของสูตรโมเลกุล ซี สี่ เอช แปด แล้วก็ โอ สอง นะครับโอเค ทีนี้เขาให้เราเรียกชื่อด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเรียกชื่อดูนะครับของสารแต่ละตัวเนาะอย่างตัวแรกตัวนี้นะครับเป็นกรดอินทรีย์ที่มีคาร์บอนบนโซ่หลักอยู่สี่นะครับเพราะฉะนั้นชื่อของเขาคือ butanoic acid นะครับ ต่อไปครับสูตรต่อไปก็คืออ่ามีคาร์บอนนะครับเรียงตัวกันสามคาร์บอนแล้วก็มีหมู่ แทนที่นะครับหนึ่งตำแหน่งอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่สองนะครับก็จะกลายเป็น ทู เมทิล โพรพาโนอิก acid นะครับนี่ก็คือชื่อของสารอินทรีย์ที่เป็น Isomer นะครับของ ซี สี่ เอช แปด โอ สอง นะครับ ต่อไปครับ เงื่อนไขที่ สอง ก็คือต้องการให้ได้ Isomer ที่เป็นเอสเตอร์ครับ เอสเตอร์นะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจพวกหมู่ฟังก์ชันของเขาก่อนนะครับ ว่าเป็น C double bond O O แล้วก็ต่อกับ R แล้วก็มี R นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ R ด้านหนึ่งเนี้ยทำหน้าที่เป็น แอลคิล จำได้ไหมครับ เป็นพวก แอลคิล นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นพวก แอลคาโนเอต นะครับเนาะเวลาอ่านชื่อก็จะอ่านได้ว่าเป็น แอลคิล แอลคาโนเอต ลักษณะนี้ครับ ทีนี้สูตรของเขาก็คือ ซี สี่ เอช แปด โอ สอง นะครับ เราก็ลองมาจัดดูนะครับ เริ่มจากการเอาคาร์บอนนะครับมาต่อกันนะครับ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็สูตรโมเลกุลนะครับ มันบอกว่ามี ซี สี่ เอช แปด โอ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรโครงสร้างที่มี functional group เป็นพวก เอ่อ แอลคาโนเอตตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น C double bond O นะครับ แล้วก็ต่อกับ O แล้วก็เป็นพวกสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอ่อเผื่อที่เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ C double bond O แล้วก็ O ที่ต่อพันธะเดียวกับคาร์บอนด้วยนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เป็นพวกเอสเทอร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ต่อกับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะครับ ต่อลักษณะนี้ไปนะครับ โอเค แบบนี้แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆขยับนะครับ โดยการเอ่อเลื่อนนะครับ เอา C ตัวหนึ่งนี้นะครับ มาไว้ฝั่ง แอลคิล ซะนะครับ ก็จะได้อีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเขียนได้เป็น C C double bond O O C แล้วก็ C นะครับ ก็ต่อลักษณะนี้เนาะก็จะได้แล้วนะครับอ่าก็จะได้เรียกชื่อที่ต่างกันนะครับ เราลองเรียกชื่อกันดูเนาะ ฝั่งนี้นะครับ ตัวแรกนี้นะครับ ก็จะเรียกว่า เมทิลเอทาโนเอต นะครับ ส่วนอีกตัวนี้จะเรียกว่า เอทิลเมทาโนเอต นะครับ ก็จะได้สูตรที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เอ๊ะ ยังมีอีกไหมนะครับ อ่ะ ยังมีอีกครับ ยังมีอีกได้เหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะย้ายคาร์บอนนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ฝ่ายเมทิลได้อีกนะครับ เนื่องจากฝ่ายเอ่อ ส่วนของหมู่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ สามารถที่จะจับกับไฮโดรเจนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็คาร์บอนที่เหลือฝั่งนี้ก็จะมากลายเป็นพวกเมทิล มาเป็นพวกแอลคิลทั้งหมดก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็ดูกันเนาะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของเขาในที่นี้ก็คือจะเป็นโพรพิลนะครับ โพรพิล เมทาโนเอต นะครับ โพรพิลเมทาโนเอตเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เออเราอาจจะเรียกชื่อผิดแล้วล่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีคาร์บอนอยู่สองตัว แสดงว่าเราจะต้องอ่านตรงนี้เป็น เอทานโนเอต นะครับ ตรงนี้เนาะ เอทิลเอทานโนเอต นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ยังมีอีกได้ไหมครับ ยังมีอีกได้ไหมโอ้ ย้ายมาจนครบแล้วนะครับ พอย้ายจนครบแล้วเราก็ลองมองก้อนนี้ดูนะครับ ว่าสามารถที่จะจัดรูปแบบอื่นได้อีกหรือเปล่านะครับ เราก็จะพบว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราอะจัดตำแหน่งของคาร์บอนใหม่นะครับ ก็จะได้โครงสร้างที่ต่างไปจากเดิมนะครับ เช่น เราก็จัดเอา C double bond O ตรงนี้นะครับ O แล้วก็จัด C เป็นลักษณะของ ไอโซ นะครับ ลักษณะนี้เนาะ ก็จะได้เป็น ไอโซ ที่เราเรียกว่า ไอโซโปรพิล นะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็น ไอโซโปรพิล อ่า ไอโซโปรพิล เมทาโนเอต นะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คือ Isomer ครับ ที่ลองคิดดูว่า เอ๊ะ สามารถที่จะเรียงได้เป็นอย่างอื่นอีกหรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่าก็ไม่สามารถที่จะเรียงได้อีกแล้วนะครับ แสดงว่าพวกที่มีสูตรโมเลกุลนะครับ เป็น ซี สี่ เอช แปด แล้วก็ โอ สอง ถ้าต้องการให้ได้เป็น Isomer ที่เป็นเอสเตอร์นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ Isomer ด้วยกันนะครับ โอเคครับ สำหรับเรื่องของการคิดพิจารณา Isomer ของสารประกอบอินทรีย์นะครับ ต้องขอยืนยันเลยว่าเราจำเป็นต้องฝึกครับ ต้องฝึกด้วยการคิดแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ ลองเขียนดูนะครับ เขียนแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็สังเกตนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้มีความคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเจอโจทย์ก็สามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะมองภาพเห็นความเหมือนความต่างนะครับ แล้วก็โอกาสในการเขียนสูตรโครงสร้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าลืมฝึกฝนนะครับให้มากขึ้นเรื่อยๆ ฝึกฝนเป็นประจำทุกวันนะครับ ในช่วงแรกๆของการเรียนเรื่องนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความคิดเยอะหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ